โรงเรียนบ้านราหุล เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่หมู่บ้านราหุลเลขที่ สี่สี่เก้า หมู่ สี่ ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนบ้านราหุล เปิดทำการเรียนการสอน สาม ระดับ คือ ระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยหก คน โรงเรียนบ้านราหุล จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการ นุชประวี ภัครวัฒน์อังกูล
รูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยโรงเรียนบ้านราหุล B. Basic Data and Brainstorming สำรวจข้อมูลพื้นฐาน A. Awareness สรรสร้างความตระหนัก N. Need พิทักษ์ความต้องการ R. Routine วิธีประจำวัน A. Action and Comparison เทียบเคียงปรับปรุง สร้างมาตรฐาน H. Harmonious งามด้วยมารยาท ทักทาย ไหว้ ยิ้ม U. Unique มีคุณธรรมโดดเด่น L. Learn Buddhist and Sufficiency ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภาพการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้มีความสะอาด สวยงาม ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้และพัฒนาจริยธรรม คุณธรรม โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง หนึ่ง โครงการหนึ่งใจให้ธรรมะสัญจร สอง โครงการเข้าค่ายคุณธรรม สาม กิจกรรมสวดมนต์และอบรมคุณธรรมประจำสัปดาห์ สี่ กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ห้า กิจกรรมวันวิสาขบูชาสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา หก กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด เจ็ด โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ แปด กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก โครงการเข้าค่ายคุณธรรม วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านราหุล มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นผู้ที่มีมารยาทเรียบร้อย เป็นที่รักแก่ผู้พบเห็น คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดคุณธรรมสพฐ หนึ่ง ความรู้คู่คุณธรรม สอง มีมารยาท ดำรงไว้ซึ่งประเพณีไทย ทักทาย ไหว้ ยิ้ม รูปแบบการบริหารงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ เฟซบุ๊ก ยูทูบ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานต่างๆ
ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ
ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐ
ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดคุณธรรมสพฐ
นำนักเรียนทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรม ตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรม
กิจกรรมคัดแยกขยะและทิ้งขยะให้ถูกที่ กิจกรรมจิตอาสา
นักเรียนสามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และขยายผลภายในโรงเรียน โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการคุณธรรม
นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดตามคุณธรรมสพฐ ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป มีการนำกระบวนการจิตศึกษาเข้ามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน
รูปแบบกระบวนการจิตศึกษา รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ ขอบคุณค่ะ